แบบทางราชบุรีที่แบบขุดเป็นร่องน้ำเลยนะครับ อันนี้แค่เอารถไถ แล้วก็ใส่โรตารี่มาสวัสดีครับ อยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในป่าฝรั่งนี่ ฝรั่งที่สวนก็มาตอบคำถามเช่นเคยครับ มีคำถามจากพี่ๆในเพจถามมาว่า ฝรั่งเนี่ยโดนน้ำท่วมได้กี่วัน คือช่วงนี้หน้าฝนนะเนาะโดนน้ำท่วมได้กี่วัน คือระยะปลอดภัยอ่ะคือน้ำไม่ท่วมขังเขาอยู่ได้ประมาณกี่วัน ถ้าเกินกว่านั้นมันจะตายหรือมันจะเสียหายอะไรยังไง ก็วันนี้มีคำตอบครับผม ก็ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดู ผมมีฝรั่งแปลงท้ายที่โดนน้ำท่วมอยู่ ก็น่าจะเป็นเดือนแล้วเดี๋ยวพาไปดูกันสดๆเลยว่า ฝรั่งสามารถทนน้ำท่วมได้กี่วัน โอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ครับผมสำหรับคำถามจาก พี่ๆในเพจเนาะว่าฝรั่งเนี่ยเป็น ฝรั่งโดนน้ำท่วมเนี่ยสามารถทนน้ำอยู่ได้กี่วัน ที่สวนนี่ตั้งแต่ก่อนพายุโนอึลและ ท่วมตลอดครับ แต่ก็ คือ เดี๋ยวท่วมเดี๋ยวลดอยู่ประมาณนี้มันก็จะแฉะตลอด อันนี้เป็นต้นที่เราปลูกแซมเนาะ เดี๋ยวพามาดูเลย สำหรับฝรั่งต้นใหญ่เนี่ย อันนี้เดือนกว่าแล้วที่พื้นที่ตรงนี้มันยังแฉะอยู่อะ นี่ที่เห็นมีน้ำขังเป็นบางช่วง ก็ไม่ได้มีผลอะไรครับเขาก็ยังเจริญเติบโตได้ดีอยู่ แล้วก็ติดดอกออกผลปกตินะครับก็ยังห่อกันเพียบไปหมดเลยที่สวน แต่ก็ประเด็นอยู่มีประเด็นหลักอยู่อย่างหนึ่งก็คือ อย่าไปเหยียบใต้ต้นเขาเยอะ เพราะว่าช่วงนี้ดินมันค่อนข้างชื้นแฉะ รากที่คอยหาอาหารเนี่ยมันจะอยู่ผิวดินช่วงนี้ ถ้าเราไปเหยียบบริเวณโคนต้นเขาเยอะ ก็จะทำให้รากเขาเสียหาย ทีนี้ก็จะชะงักการเจริญเติบโตสำหรับต้นฝรั่งต้นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนาะก็อยู่ได้เป็นเดือนครับ ก็ไม่เป็นอะไร แต่ก็นิดนึงที่สวนผมเนี่ย จะพูนดินขึ้นมาแล้วบริเวณโคนต้นเงี้ย นิดนึง แต่ก็ที่เนี่ยเป็นดินนาเก่าอ่ะ ก็น้ำจะประมาณนี้ทุกปี ช่วงหน้าฝนก็จะเนี่ย ข้างในเป็นป่าไผ่ก็น้ำแฉะตลอด ก็ไม่เป็นไรครับ เดือนครึ่งแล้วตอนเนี้ยสำหรับแปลงใหญ่เนี่ยเนาะแปลงต้นใหญ่ต้นเนี้ย ก็ยังอยู่ได้ครับ แต่ก็ ช่วงก่อนฝนก็พยายามพูนโคนหน่อยนึง เพื่อให้น้ำเขาไม่ขังบริเวณโคนต้นอย่างเงี้ยก็ทำให้เวลาเจอน้ำมา ท่วมขัง 2-3 วัน แล้วก็ยุบแห้งไปอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็แช่อยู่เลย อันนี้ไม่ได้พูนลงโคนต้น ก็ยังอยู่ได้ครับ เขาก็ยังแตกดอกออกผลอยู่เยอะอยู่เหมือนกัน แต่ก็จะมีผลเรื่อง ฝรั่งเขาจะสลัดลูกถ้าน้ำเยอะ ฝั่งนี้สังเกตดูว่าจะ ห่อน้อยน้อยกว่าตรงกลาง เพราะตรงกลางเนี่ยโคนค่อนข้างสูงหน่อยนึง ฝั่งนี้จะแช่ ก็เลยทำให้ ดอกผลไม่ค่อยติด ก็คือลดความดกลงมานิดนึง ส่วน นี่เดี๋ยวผมพาไปดูแปลงเล็ก ที่เพิ่งปลูกได้ประมาณ2 เดือนได้มั้งครับอันเนี้ย เดี๋ยวนี้ น้ำขังอย่างนี้ตลอด เพราะเดี๋ยวหมดฝนรอบนี้ผมจะทำถนนใหม่ตรงกลาง ตอนนี้มันเดินเข้ายาก นี่ครับนี่ก็เดือนครึ่งแล้ว แทบจะจมน้ำเหมือนกัน อันนี้ได้2 เดือน 2 เดือนกว่ามั้ง ปล่อยเขาเลยเขาก็อยู่ได้ครับ เขาก็ยังอยู่ได้แต่ต้องบอกว่าตรงเนี้ย ตรงบนหลังแปลงเนี่ยนะตรงบริเวณที่ปลูกฝรั่งมันจะสูงกว่ากลางร่องตรงนี้หน่อยนึง นะครับเมื่อวานฝนตกซ้ำมามันก็เลยเนี่ยน้ำขังตลอด ก็ เดือนครึ่งแล้วครับก็ยังอยู่ได้ อันนี้เขาเริ่มติดดอกเนาะก็เด็ดเขาทิ้งไปก่อนเดี๋ยวต้นเขาโทรม ถามว่าตายไหมจมน้ำเป็นเดือนอย่างเงี้ย ผมตอบเลยว่าไม่ตายครับแต่ก็จะชะงักการเจริญเติบโตที่เห็น ข้างหลังนี้ฝรั่งนะครับแต่ไม่ได้ตัดหญ้า เดี๋ยวใกล้ๆหมดฝนจะเริ่ม ทำนุบำรุงสวนใหม่ก่อน ก็ปล่อยแล้วครับช่วงนี้ ทำงานยาก ตรงกลางเนี่ยจะเป็นร่อง แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นโคกนิดนึงก็คือช่วยเขาได้หน่อยนึง เดือนครึ่งแล้วครับเกือบ2 เดือนแล้วมั้งก่อนโนอึลจะมา ก็ยัง อยู่ได้ครับไม่ตายไม่เป็นอะไร ส่วนอันนี้แปลงที่2ที่ปลูก อันนี้น่าจะ6 เดือนแล้ว ก็เริ่มวัดผลแล้วเนี่ยตรงกลางเนี่ย ผมจะเอารถไถเซาะเป็นร่องไว้ นี่นะครับ น้ำมันจะขังตรงนี้แต่ข้างบนเนี่ย ข้างบนจะยังแห้งอยู่ น้ำจะไม่ได้เยอะมาก ก็อยู่ได้อันนี้ก็เกือบ2 เดือนเหมือนกันเดือนกว่าๆนี่ครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรามีวิธีรับน้ำยังรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมนี้ยังไงเนาะผมรู้อยู่แล้วว่าพื้นที่ผมเนี่ยมันเป็นนาเก่าเวลาฝนตกมามันก็จะมีน้ำขังแบบนี้ผมก็เลย ยกร่องแต่ไม่ได้ยกแบบ ทางราชบุรีที่แบบขุดเป็นร่องน้ำเลยนะครับ อันนี้แค่เอารถไถ แล้วก็ใส่โรตารี่มาขึ้นร่อง นะแล้วระหว่างสองร่องมันจะมีช่วงที่ เนี่ยสไลด์มันเว้าตรงเนี้ย ก็จะทำให้เป็นทางเดินน้ำผมว่ารถไถน้อยผมเนี่ยมาสาดดินเป็นขึ้นมาเป็นบนโคก ก็ทำให้ นะครับมันก็มีพื้นที่ระบายน้ำอยู่ตรงกลางฝรั่งเราก็เลยไม่ได้โดนน้ำเต็มๆ แต่แปลงนี้หมดฝนไว้ผลแล้วครับ อันนี้คือช่วงนี้ก็ปล่อยเขา แฉะทำอะไรลำบาก ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคำถามที่ถามว่า ฝรั่งเนี่ยสามารถทนน้ำได้นานขนาดไหน ผมว่า ของสวนผมเนาะว่าได้เป็นเดือนนะครับ อยู่ได้สบายๆแต่ก็ไม่ใช่ว่า เป็นพื้นที่แอ่งที่น้ำขังเต็มตลอดเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่เราเป็นแบบไหนเนี่ยเราก็เตรียมรับมือไว้ก่อนเลยก่อนหน้าน้ำอะไรเงี้ย ก็ก่อนปลูกก็ยกเป็นร่องนิดนึงหรือปลูกแบบพูนโคนขึ้นมานิดนึงครับก็ทำให้น้ำไม่ขังช่วงโคนต้นก็ช่วยได้ ก็ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับใครมีคำถามเรื่องฝรั่งเรื่องไผ่เนาะอันนี้ป่าไผ่ผมแล้วก็ฝั่งนี้เป็นมัลเบอรี่ ช่วงนี้หญ้าเยอะครับเดี๋ยวหมดฝนให้ตัดทีเดียว ใครมีคำถามก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือในเพจไร่คำกวีก็ได้ครับ ก็ผมก็พยายามตอบทุกคำถามเนาะทำเป็นคลิปไว้ด้วยเผื่อคนอื่นมีคำถามก็จะได้มาดูต่อ ก็ประมาณนี้ครับก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครส่วนคลิปต่อไปจะมาตอบคำถามเรื่องอะไรเดี๋ยวรอชมในคลิปถัดไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ